เอ่อชื่อนุกนะครับ ทำร้านจักรยาน ตอนนี้อยู่ที่สะพานปิ่นเกล้าซอยวัดดาวดึงส์ จักรยานคันนี้มันเป็น cargo bike ครับ ใช้จุดประสงค์หลักจริงๆ ก็อย่างนี้แหละครับ อย่างที่เห็น ใช้สำหรับขนของขนอะไรขนจักรยานครับ คันนี้ประกอบขึ้นมา จากแบบใน ของต่างประเทศ แต่ ให้ช่างฝีมือคนไทยทำครับ อันนี้เป็น อาจารย์ปืน เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย แต่แก ชอบจักรยาน พวก ชุดขับ ก็เป็น เอ็กซ์ ที ล้อหลัง ยี่สิบหก ล้อหน้า ยี่สิบ ใช้ในเมืองได้ ใช้ทัวริงได้เหมือนกันนะครับ แคมปิ้งได้ครับ <laughs> การขับขี่ในกรุงเทพ เท่าที่ใช้ไม่มีปัญหานะครับ ก็มุดได้ซอกแซกได้ แต่ต้องกะวงเลี้ยวดีๆนิดนึงครับ ส่วนตัวที่ใช้อยู่ก็ไม่มีปัญหาครับ ขี่สบายรับน้ำหนักได้เยอะเหมือนกันครับ วันนี้มาขนจักรยานเก่า ที่ค้างทิ้งไว้ที่ที่ที่สตูดิโอ ที่ไบค์สตูดิโอ กลับไปทำครับผม
มีฝากร้านไหมพี่
อ่า อย่าอย่าพึ่งเลยพี่
อย่าเพิ่งนะ
อย่าพึ่งเลยขอบคุณมากนะ
<laughs>